หลักๆเนี่ยจากอันนี้ม.4 ใช่ปะม.ต้นเนี่ยเราจะเรียนเซลล์สิ่งมีชีวิตมาบ้างแล้ว ในเนื้อหาม.4 เทอม 1อะลักษณะมันจะไม่ได้ต่างจากเนื้อหาม.ต้นมากเท่าไหร่ แต่มันแค่จะลงรายละเอียดลึกกว่าเดิมในเรื่อง detail เกี่ยวกับออร์แกเนลต่างๆเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาสร้างข้อตกลงกันก่อนละกัน เราจะมีคลาสที่มาเรียนที่ตึกกับคลาสที่เรียนออนไลน์นะคะ หลักๆคนที่จะมาเรียนที่ตึกเนี่ย ก็จะต้องแจ้งล่วงหน้าในกลุ่มเนาะว่าพรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาเนื่องจากว่าเราต้องจำกัดคนปริมาณคนที่เข้ามาในตึก ส่วนคนที่เรียนออนไลน์นะคะก็จะเรียนออนไลน์ที่บ้านโดยมีเงื่อนไขคือ ถ้าพี่เรียกชื่อให้น้องเปิดไมค์ตอบ เนาะเราไม่ต้องเปิดกล้องเนาะเพราะว่าโตแล้วทุกคนรับผิดชอบตัวเองเนาะพี่เชื่อว่า ถ้าตั้งใจอ่ะจะเรียนที่ไหนก็ได้ อ่ะสองคนที่เรียนออนไลน์เวลาทำแบบฝึกหัดนะคะถ่ายส่งมาให้พี่ดู ในไลน์กลุ่มก็ได้หรือจะไลน์ส่วนตัวก็ได้ถ้าใครอยากส่งไลน์ส่วนตัวพี่จะต้อง add ก่อนไม่งั้นพี่จะไม่เห็นข้อความโอเคเนาะ เราจะเรียนกันเกี่ยวกับชีวะค่ะอ่ะมาดูโอเวอร์วิวกัน คือ ในหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็น intro น้องพอรู้แล้วว่าชีวะมันเป็นวิชาที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตใช่ปะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งมีชีวิตอะต้อง identify ยังไงบ้างมีข้อไหนบ้างเนาะ อ๋ออีกอย่างหนึ่ง โอเค มาที่ก็จะมีเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณ6ข้อที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต แล้วก็ จะอธิบายคร่าวๆนะคะเกี่ยวกับสาขาวิชาที่มีในชีวะเนาะว่ามีสาขาอะไรบ้าง ซึ่งมีเยอะมากๆต่อมาเราก็จะเกี่ยวกับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ก็คล้ายๆเดิมเหมือนที่เราทำโครงงานเนาะบางคนถ้าเคยทำโครงงานมาแล้วก็จะรู้จักการตั้งสมมติฐานแล้วก็การตั้งตัวแปรต่างๆ ขาดไม่ได้คือเกี่ยวกับกล้องจุลทรรศน์ถูกปะชีวะเราอ่ะจะต้องส่องกล้องจุลทรรศน์แน่นอนมันก็คือเหมือนเดิม แบ่งเป็น2ชนิดคือใช้แสงกับไม่ใช้แสงเนาะใช้แสงก็จะมีแบบ compound กับสเตอริโอ และการคำนวณเล็กน้อยเล็กน้อยจริงๆไม่ค่อยเยอะก็มีสูตรเดียวส่วนใหญ่เนาะ ก็จะเป็น แล้วก็จะเป็น quiz เนาะอันนี้ก็จะเป็น intro อันแรก งั้นเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลย อย่าลืมนะ ใครที่ จะส่ง ทางไลน์ให้ บอกให้พี่ add ก่อนละกันถ้าจะ ส่งในกลุ่มเลยก็ได้ไม่ว่ากันมา intro ค่ะ ชีววิทยา อย่างแรก ไม่ใช่ว่าทุกๆสิ่งจะเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตอ่ะจะต้องมี 5 ข้อ 6 ข้อนี้ 1 คือการจัดระบบ การจัดระบบคืออะไร จัดระบบร่างกายเหมือนที่เราอ่ะอยู่ได้ เพราะเรามีระบบถูกไหม เรามีระบบขับถ่าย เรามีระบบย่อยอาหาร เรามีระบบประสาท เรามีระบบไหลเวียนเลือด ทุกอย่างในร่างกายเราทำงานเป็นระบบเนาะ 2 เรามีการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์ถ้า คน ไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ หรือไม่สามารถให้ลูกให้หลานได้ เราจะไม่จัดว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิต เนาะ เพราะว่าไม่สามารถให้รุ่นต่อๆไปได้ 3 สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและพลังงาน เพื่อใช้ในการเมตาบอลิซึมต่างๆ เนาะ ทั้งการหายใจระดับเซลล์ หรือการสลายสาร หรือการสังเคราะห์เอนไซม์ต่างๆ ต้องอาศัยพลังงานทั้งหมด 4 มนุษย์มีการเจริญเติบโตค่ะ การเจริญเติบโตในที่นี้เราจะพูด การแบ่งเซลล์เนาะ การแบ่งเซลล์ทั้งไมโทซิส ไมโอซิส เรามีอายุขัยที่ชัดเจน เรามีขนาดที่จำกัด 4 ไม่ใช่ 4 5 เรามีการรักษาดุลยภาพของร่างกาย อย่างเช่นที่พูดไป เรามีระบบขับถ่าย ถามว่าดุลยภาพคืออะไร คือการรักษาสมดุลของร่างกายนั่นเอง ถ้าเรากินอย่างเดียวแต่เราไม่ถ่าย ไม่ได้ถูกปะ มีแต่ของเสียข้างใน หรือถ้าเราถ่ายอย่างเดียว แล้วก็ไม่กินเลย เราก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน เนาะ และสุดท้ายค่ะ เรามีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมที่กระทำเรา ทั้งสภาพอากาศ หรือการโต้ตอบกับเพื่อนด้วยกัน เนาะ การโต้ตอบกับสิ่งมีชีวิตด้วยกัน เรามี response อันนั้น ถ้าเรามีครบ 6 อันนี้เราเป็นสิ่งมีชีวิต มาขยายความแต่ละอันกันหน่อย ความจัดระบบคืออะไร คือ เริ่มจากเซลล์ ซึ่งเดี๋ยวบทแรกเนี่ย ไม่ใช่สิ บทที่2 เราจะเรียนเกี่ยวกับว่าเซลล์อะมีอะไรบ้าง เซลล์พืช เซลล์สัตว์ เซลล์พืชมีอะไร ออร์แกเนลไหนที่ไม่เจอในเซลล์สัตว์ เนาะ เป็นต้น 2 คือเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อคือการที่เซลล์หลายๆเซลล์รวมกัน แล้วกลายมาเป็นเนื้อเยื่อ เนาะ และที่สำคัญ มันต้อง ทำงานด้วยกัน ถ้าไม่ทำงานจะเรียกว่าโคโลนี อย่างเช่น พวกสาหร่ายที่มารวมกัน หรือพวกแบคทีเรียที่หลายๆเซลล์ของมันมารวมกัน แต่มันไม่ได้ทำงานด้วยกัน เขาก็ไม่นับว่ามันเป็นเซลล์เนาะ เขาเรียกว่าโคโลนีแบคทีเรีย เซลล์หลายๆเซลล์มาทำงานร่วมกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ เนื้อเยื่อหลายๆเนื้อเยื่อมารวมกันกลายเป็นอวัยวะหนึ่งอวัยวะ หลายๆอวัยวะทำงานด้วยกันกลายเป็นระบบอวัยวะ ระบบหลายๆระบบทำงานด้วยกันกลายเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน สปีชีส์เดียวกัน อยู่ในสถานที่เดียวกัน เรียกว่าประชากร ประชากรหลายๆประชากร มีความสัมพันธ์กันทั้งระหว่างประชากรและสิ่งแวดล้อม เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิต กลุ่มหลายๆกลุ่มเรียกว่าระบบนิเวศ ระบบนิเวศใหญ่ขึ้นอีก เริ่มมีปริมาณน้ำฝน อุณหภูมิเฉลี่ยแต่ละปี ความกระจายทางภูมิศาสตร์มาเกี่ยวข้องเรียกว่าไบโอม ไบโอมหลายๆไบโอม ทั้งทะเลทราย ป่าดิบชื้นต่างๆ เนาะ รวมกันกลายเป็นโลก อันนี้คือความเป็นระบบของสิ่งมีชีวิต ค่อยๆจัดไล่ขึ้นมา การสืบพันธุ์ทำไมถึงนับว่า เป็น สิ่งสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต เพราะถ้าเราไม่มีการสืบพันธุ์เราจะไม่มีการเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิต พอเราไม่มีการเพิ่มจำนวนก็จะหายไป เนาะ โดยการสืบพันธุ์เราจะเรียนเกี่ยวกับว่าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ อาศัยเพศคืออะไร อาศัยเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์สืบพันธุ์ เนาะ ซึ่งถ้าสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจะมีความแปรผันของสิ่งมีชีวิต ความแปรผันทำให้เกิดความหลากหลาย ความหลากหลายมันก็จะส่งผลดี หรือผลเสียก็ได้ อาจจะกลายเป็น mutation เกิดโรค หรืออาจจะกลายเป็นลักษณะใหม่ที่ดีขึ้นเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมก็ได้เนาะ อันนี้คือความแปรผันของสิ่งมีชีวิต ต่อมาคือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ ไม่อาศัยเพศส่วนใหญ่ จะเจอในพืช แล้วก็สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ถูกปะ มันดีตรงที่มันจะไม่เกิดความแปรผัน อย่างเช่น ถ้ามีต้นไม้ต้นหนึ่งอย่างเช่นต้นมะม่วงที่บ้าน เรากินมะม่วงเสร็จแล้วอะแล้วเอาเมล็ดไปเพาะ พี่ถามนะ ทั้งในออนไลน์และในห้องสดว่า เอาเมล็ดไปเพาะเนี่ย อาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศ ใครรู้บ้าง การเอาเมล็ดมะม่วงอะไปปลูกต่อ เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศ รู้ปะ ลูกแก้วลองตอบไหม น้องพาร์ทลองเดาไหม
ไม่อาศัยเพศครับ
ไม่อาศัยเพศอ่ะโอเค อิงภูใช่ไหม อิงภู เดาไหมว่าแบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศ พี่เรียกชื่อถูกเปล่า คาบแรกๆไม่ค่อยชิน อิงภูแก้มแล้วก็ ฟิน เนาะ ให้เฉลย เมล็ดเกิดจากอะไรเมล็ดเกิดจากเกสรตัวผู้ของพืชกับเกสรตัวเมีย ของพืชอะผสมกันแล้วได้เมล็ดถูกปะเพราะฉะนั้น ถ้าเราเอาเมล็ดไปเพาะอะมันยังเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะ เพราะว่ามันใช้เซลล์สืบพันธุ์ก็คือเกสรของแต่ละอันอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเวลาเราสมมติว่าเฮ้ยมะม่วงอันเนี้ยต้นนี้ลูกดกมากๆเลยเอาเมล็ดไปปลูกเลย บางทีต้นที่หนูปลูกจากเมล็ดมันอะที่มันดกอะ ด้วยความที่มันมีความแปรผันอะ เคยปะเฮ้ยลูกไม่ออกเลยทั้งปี2ปี3ปีลูกไม่ออกเลยเพราะว่าเขาอะอาจจะแปรผันกลายเป็นไม่ดกก็ได้ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเราเอาเมล็ดมาเพาะแล้วมันถึงไม่ได้ผลเหมือนที่เขาปลูกกัน โดยส่วนใหญ่นะคะพืชอ่ะเขาจะบอกว่าถ้าไม่อาศัยเพศอ่ะก็จะไม่เกิดความแปรผันถ้าแม่ดกลูกก็ดก แต่ ความที่ไม่แปรผัน จะ ไม่ทนต่อสิ่งแวดล้อม เอาง่ายๆก็จะตายง่าย ไม่มีความอดทนต่อสิ่งแวดล้อม แต่ลูกที่เกิดมาข้อดีก็คือเหมือนพ่อเหมือนแม่ เท่านั้นแหละโอเคนะอันนี้คร่าวๆยกตัวอย่างให้ดูว่าความแปรผันกับความไม่แปรผันอะต่างกันยังไง เนาะโอเค อย่าลืมนะ2ข้อแล้วนะการจัดระบบ2คือการสืบพันธุ์3ค่ะ การต้องการสารอาหารและพลังงานต้องการเพื่ออะไร ที่เราพูดกันว่าเฮ้ยคนนี้เมตาบอลิซึมดีนะการเผาผลาญดีเขาเลยไม่อ้วน แล้วหนูรู้ไหมว่าเมตาบอลิซึมมีอะไรบ้าง เมตาบอลิซึมอ่ะมันคือหัวข้อใหญ่มันหมายถึงปฏิกิริยาที่เกิดในสิ่งมีชีวิต ปฏิกิริยาที่เกิดในสิ่งมีชีวิตอ่ะจะมี2ปฏิกิริยา1คือสร้าง หรือสังเคราะห์ เรียกว่า anabolism 2คือการสลาย คือการสลาย catabolism เราต้องมี เมตาบอลิซึมทั้งสองอย่างนี้เราสร้างได้เราสร้างเอนไซม์มาย่อยได้เราสร้างฮอร์โมนขึ้นมาได้เนาะเราสลายได้ไหมก็ได้เรากินอาหารเข้าไปดูดซึมแล้วเอาไปใช้ในการหายใจระดับเซลล์อันนั้นเราสลาย โอเคนะซึ่ง ในม.4 เราจะเน้นการสลายเนาะก็คือหัวข้อนี้ การหายใจระดับเซลล์ อ่ะโอเคนะอันนี้อันที่3อันที่4ค่ะ การรักษาดุลยภาพในร่างกาย ส่วนใหญ่อันที่4อันนี้จะเรียนตอนม.5 ม.5 เทอม2อย่างละเอียด เกี่ยวกับระบบหายใจ ระบบหายใจรักษาดุลยภาพยังไงเอาออกซิเจนเข้าไปให้เซลล์แล้วเอาคาร์บอนไดออกไซด์จากเซลล์ที่เซลล์ได้เป็นของเสีย ออกไปข้างนอกอันนี้คือการรักษาดุลยภาพของการหายใจ ระบบขับถ่ายรักษาดุลยภาพยังไงระบบขับถ่ายตรงนี้จะเน้นที่ไตค่ะ จะเน้นที่ไตนะก็คือกรองของเสียในเลือดแล้วขับออกทางปัสสาวะ หมุนเวียนเลือดหมุนเวียนยังไงคือการลำเลียงออกซิเจน บอกว่าเขาฟอกที่ปอดยังไง ลำเลียงไปหาเซลล์ยังไง แล้วเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปเท ที่ถุงลมยังไงแล้วเอาออกอ่ะ เพราะฉะนั้น2อันเนี้ยไปด้วยกันแค่อวัยวะในระบบหมุนเวียนเลือดจะเน้นที่หลอดเลือดกับหัวใจ เนาะแต่ระบบหายใจจะเน้นที่ปอด ต่อมาค่ะระบบน้ำเหลืองและภูมิคุ้มกันเราก็อยู่ไม่ได้นะถ้าไม่มีน้ำเหลืองระบบน้ำเหลืองเนาะระบบน้ำเหลืองจะแยกกันอย่างสิ้นเชิงกับระบบเลือดอันนี้ แยกกันเลยคนละท่อกัน เลือดเป็นท่อที่มันเปิดต่อกันแต่น้ำเหลืองเป็นท่อปลายตัน และน้ำเหลืองเราจะนึกถึงภูมิคุ้มกันเสมอภูมิคุ้มกันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวมีกี่ชนิด กับชนิดของภูมิคุ้มกันก่อเองกับรับมาเคยได้ยินปะ ก่อเองอ่ะเช่นที่เราไปฉีดวัคซีนกัน เป็นต้น เนาะม.5 เทอม2แต่ให้รู้ไว้ว่า สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการรักษาดุลยภาพของร่างกาย โอเคนะลูก ต่อไป การตอบสนอง การตอบสนองเราจะเรียนตอนม.6 เทอม1อย่างละเอียด ตอบสนองเราใช้อะไรเราใช้ระบบประสาท ถูกไหม ระบบประสาทขาดไม่ได้หลักๆก็คือจะเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างสมองและไขสันหลัง รวมถึงเซลล์ประสาทต่างๆว่าทำงานยังไง สมองส่วนไหนสั่งการอะไร อันไหนจดจำอันไหนการทรงตัวอันไหนการหายใจ เราจะเรียนในเรื่องระบบประสาท ระบบต่อมไร้ท่อคืออะไรต่อมไร้ท่อคือ ฮอร์โมน ชีวิตเราเกี่ยวข้องกับฮอร์โมน ทุกวัย ทุกช่วงเวลาแม้แต่เวลานอน ก็ยังมีฮอร์โมนที่ช่วยในการให้รู้ว่ากลางคืนแล้วนะต้องนอน เนาะ ฮอร์โมนถ้าผิดปกติก่อโรคได้หมดเลยนะคะ ซึ่งการตอบสนองโดยการที่มีระบบประสาทและต่อมไร้ท่อนี้จะเจอในสัตว์ชั้นสูงเท่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนาะ ส่วนสัตว์ที่ต่ำกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จะมีระบบประสาทแหละแต่จะไม่ได้ฟอร์มตัวเป็นสมองกับไขสันหลังเท่าเรา สัตว์ชั้นสูงในที่นี้อะสัตว์มีกระดูกสันหลังก็ได้ ซึ่งเราจะเรียนการแบ่งชนิดสัตว์ตอนม.6 เทอม2เนาะ เรื่องอนุกรมวิธาน น้องจะได้รู้ว่า สัตว์อะแบ่งเป็นไฟลัมยังไงบ้างโอเคนะ ต่อลูก อ่ะจบแล้ว ต่อไปนี่จะเป็นสาขาชีวะแล้ว เนาะอันนี้ก็จะเห็นภาพรวมแล้วว่า สิ่งมีชีวิตคืออะไรบ้างแล้วเราต้องเรียนเนื้อหาอะไรตอนไหน พี่จะเกริ่นไว้ตอนม.4 อย่างเดียวนะ อ่ะทีนี้อันเนี้ย คือถ้าตอนมหาลัยแหละ ตอนนี้ยังไม่เจอหรอกตอนมหาลัยจริงๆแล้วอะชีวะแบ่งเป็นวิชาย่อยหลายๆแขนงอะเยอะมากๆนะคะ จะมีตั้งแต่ชีวะที่ศึกษาเกี่ยวกับเห็บไลเลยก็มีเนาะ anatomy อันนี้เดี๋ยวเราเรียนนะบทต่อไป biochemistry แบบ เบื้องต้นระดับม.ปลายเนาะก็จะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับสารชีวโมเลกุลแล้วก็เมตาบอลิซึมของร่างกายเรานะคะ botany ก็คือเกี่ยวกับพืชถูกปะ ไล่ลงมาเลยเรื่อยๆ เกี่ยวกับปลายังมีเลย วิชาที่เกี่ยวกับปลาโดยเฉพาะท่องแม้แต่ว่าก้างแต่ละก้างของปลาชื่ออะไร เนาะหรือศึกษาเกี่ยวกับหอยศึกษาเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจุลชีพต่างๆมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสาขาของชีววิทยาที่เราจะเจอได้ในคณะตอนมหาลัยเนาะ ทีนี้ เราจะไม่มีทางเรียนชีวะได้เลยถ้าเขาไม่มีกระบวนการทางชีววิทยาขึ้นมา เปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ จริงๆ อันนี้มันก็เป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะ ก็คือ มันไม่ใช่แค่ทางชีวะหรอก มันคือทุกวิชาของวิทยาศาสตร์ ต้องเริ่มด้วยการ observe ก่อนหรือการสังเกต เราไม่มีการสังเกต เราจะไม่สงสัย ถ้าเราไม่ได้ตั้งใจดู ตั้งใจแบบที่จะสังเกตมัน เพราะฉะนั้นการสังเกตทำให้เรา รู้จักการตั้งคำถาม โดยสมมุติว่าโจทย์ในปัจจุบันอ่ะมันจะมีแนววิเคราะห์เยอะขึ้น ถูกปะ น้องต้องตั้งคำถามให้สโคปกับข้อมูลที่โจทย์ให้มา ไม่ใช่ตั้งนอกเรื่องนะ ตั้งให้สัมพันธ์กับสิ่งที่เขามีอยู่ แล้วคำถามนี้จะนำไปสู่ สมมติฐาน ซึ่ง สมมติฐาน ก็ต้องสัมพันธ์กับปัญหาที่เราตั้ง สัมพันธ์ยังไงคำถามหนูตั้งว่าอะไร สมมติฐานต้องเป็นสิ่งที่ตรวจสอบแล้วเราจะต้องตอบปัญหาที่เราตั้งได้ อันนี้ทันปะ ในออนไลน์ทันเนาะ ทีนี้ ยังไงต่อ ตั้งสมมติฐานเนี่ยมันมักจะอยู่ในรูปถ้าจุดๆๆแล้วดังนั้น อย่างเช่นนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แค่ยกตัวอย่างประโยคให้ดูถ้า พี่ตื่นสาย ดังนั้นพี่จะไปสอนไม่ทันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบไอ้คำว่าถ้าในวิทยาศาสตร์ก็ประมาณว่าถ้าเอา โซเดียม ผสมกับ น้ำปูนใสอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นจะเกิดจุดๆๆขึ้น แล้วเราก็ออกแบบการทดลองเพื่อ ตรวจสอบสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นมา ส่วนใหญ่โจทย์จะให้เราตั้งสมมติฐานขึ้นมาเอง เนาะ ประมาณนี้ทีนี้มาตอนที่ออกแบบการทดลองค่ะ สำคัญมากว่าตัวแปรต้นเราอ่ะ คือจะต้องเป็นสิ่งที่เราอ่ะอยากที่จะได้ในผลการทดลอง ตัวแปรต้นนะ เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นต้องเป็นสิ่งที่ต่างกัน เราอยากรู้อะไรเราตั้งตัวแปรต้นให้ต่างกัน เนาะอยากรู้ว่าอันนี้ใส่กับอีกอันนึงได้ไหมแสดงว่าเราต้องหาตัวมาเปรียบเทียบ ตัวแปรตามคือผลที่ได้ อะไรเราได้ออกมา เราได้สีของสารนั้นแสดงว่าสีของสารนั้นคือตัวแปรตาม 3 ตัวแปรควบคุม ตัวแปรควบคุมคือสิ่งที่ต้องจัดให้เหมือนกันควบคุมเหมือนกัน ตัวแปรควบคุมทั่วไปอย่างเช่นอุณหภูมิที่ทำการทดลอง หรือสารปริมาณสารที่ทำการทดลองเนาะเป็นต้นอุปกรณ์ที่ใช้ต้องเป็นอุปกรณ์เหมือนกัน อันนี้คือตัวแปรควบคุม ส่วนอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่คือชุดทดลองกับชุดควบคุม ชุดทดลองคือเอาไว้เพื่อดูตัวแปรต้น ว่า มีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหน ตัวแปรต้นเนี่ยคือเป็นตัวแปรสำคัญจริงไหมอันนี้คือคำว่าชุดทดลอง ส่วนชุดควบคุม เอาไว้เปรียบเทียบว่า ไอชุดทดลองเนี่ยมันเปลี่ยนไปจริงไหม เนาะ อันนี้คือชุดควบคุมเหมือนเป็นตัวต้นแบบแหละเหมือนเป็นมาตรฐานที่เอาไว้เปรียบเทียบว่ามันเปลี่ยนไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน เนาะ อันนี้สำคัญเหมือนกัน เวลาโจทย์จะให้การทดลอง 1 2 3 4 ให้ผลมาแล้วเขาจะถามว่าจากการทดลองที่กล่าวมาสรุปผลการทดลองได้อย่างไร เวลาสรุปให้ตรงกับปัญหาที่เราตั้งไว้ สรุปปัญหาที่ตั้งไว้จริงหรือไม่จริง ได้หรือไม่ได้ ถูกปะ หรือ ในขั้นตอนนี้จะมีการเสนอสาเหตุที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ด้วย โอเคเนาะ ประมาณนี้